สวัสดีครับผม มาเจอกันคือเก่าครับ ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อครับเด้อเข้ามาเบิ่ง นี่ครับพ่อใหญ่กานต์ขอนลำมันครับมื้อนี้ ลำมันครับขนมาจากโคกจากนาจากดงพนละครับ นี่เอามาไว้ มองสวนนี่แหละครับ เอาไว้สวนแล้วก็มาคอนครับ คอนลำมันหรือตัดลำมันนั่นแหละครับ ตัดให้มันสั้นๆครับนี่ นี่ครับลำมัน นี่ครับมาตรฐานครับ การคอนลำมัน นี่ครับ บางคนก็ตัดตรงบางคนก็ตัดเฉียง แต่ของพ่อใหญ่กานต์ตัดเฉียงครับเมืองที่ละ เพราะว่าหากมันจะได้ออกรอบๆเนาะ มันอยู่กับคนมักน้ำนะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ว่า ตัดเฉียงนี่ เวลาเราเสียบเสียบเฉียงจากหน่อยหนึ่งนะครับสี่สิบห้าองศา นะครับ หากลำมันก็จะไปน้ำคู่ครับ มันเฮ็ดให้หัวใหญ่ครับ มันก็จะบ่ได้ลง ออกจากร่องคู่ นะครับ คอนแล้วก็แช่ลำมันครับนี่ อันนี้พ่อใหญ่กานต์ใส่กระมัง นี่ครับใส่ถังแดงใส่ใส่ใส่ถังใส่กระมังนะครับถังใหญ่ นะครับตะกี้ใส่น้ำให้งัวกิน ตอนนี้ก็งัวฝนมันตกหลายงัวเศร้ากินน้ำ <laughs> พ่อใหญ่กานต์เอามาแช่ลำมันซะก่อน <laughs> นี่ครับพ่อใหญ่กานต์แช่ลำมัน เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์บอกสูตรให้ครับ เอาสูตรพ่อใหญ่กานต์ไปใส่ก็ได้เด้อครับ เด้อบ่ได้หวงครับ อันนี้เอาใส่กระสอบเลี้ยงใส่กระสอบ นี่ครับอันละอันดับแรกนี่พ่อใหญ่กานต์ใส่ตัวนี้ครับเดี๋ยวปิดปิดป้ายไปสักหน่อยเนาะเอาไปทางพี่เด้อเนาะ อันนี้น้ำมันอันนี้น้ำยาฆ่ากันเชื้อราครับกันรากเน่า นะครับกันเพลี้ยกันกันแมลงนะครับพ่อใหญ่กานต์แช่ไว้ อันนี้พ่อใหญ่กานต์เอากาออกแล้วครับ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่ามีโฆษณา มีมีสปอนเซอร์เนาะ อันนี้พ่อใหญ่กานต์แช่ ไอ้มันหัวโตครับนี่ นี่ <coughs> เสร็จแล้วสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับนี่ นี่ครับเนี่ยบำรุงสมองนะครับเนี่ย อ่าหนึ่งกะละมังก็ต้องขวดหนึ่งครับ สองกะละมังก็สองขวด แล้วก็อันนี้ที่เขาเว้ากันนั่นแหละชาดงชาดานั่นแหละครับนี่ โอ้อันนี้โมแมนเด้ออันนี้อาชิโนโมโตะ <coughs> ขอโทษนะครับ นี่ครับ อันนี้ซองละห้าบาทครับใส่ซองหนึ่งครับ ใส่ซองหนึ่งน้ำยาเร่งรากนะครับ สูตรปรับปรุงพ่อใหญ่กานต์นะครับ แต่ละคนแต่ละสูตรก็บางคนก็ใส่ทุ่งเศรษฐีนะครับทุ่งเศรษฐีก็เร่งรากคือกัน ดีเบิดล่ะครับ ถ้าใส่ถ้าบำเฮาบำรุงได้ใส่ลำมันตั้งแต่ต้นนะครับ เหมือนอย่างที่บอกไว้ การเฮ็ด อีหยังก็สร้างนะครับเฮ็ดตั้งแต่รากฐาน นะครับ ถ้าฐานมันดีมันแน่น มันสมบูรณ์ นะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮา สมบูรณ์ เป็นไปตามวัตถุเป้าหมายที่เฮาได้มานะครับ ที่เฮาตั้งเป้าไว้ นะครับ ทีนี้พ่อใหญ่กานต์แช่ลำมันนี่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เก็บใส่กระสอบครับ พุ่นครับกระสอบตั้งเลี้ยงไว้พุ่นนะครับ ตั้งเลี้ยงไว้พุ่นครับ เอออันนี้เป็นกระสอบถ่านตัวนี้อันนี้กระสอบถ่านนะครับนี่บ่แม่นลำมัน <laughs> อันนี้พีพีวีลำมันครับลำมันอ่า เสร็จแล้ว พ่อใหญ่กานต์ใส่ลำมันเสร็จแล้วใส่กระสอบแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสามมื้อครับ สามมื้อสี่ถึงห้ามื้อนี่กำลังพอดีนะครับอย่าให้หากมันออกหลายนะครับให้ใบมันโป่งก็พอนะครับทีนี้ก็ไปยกร่องขึ้นคู่ได้เลยรับรองติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ อย่างน้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับโอ้ยหลอดเบิด บ่มีตายจากต้น นะครับถ้าจะตายก็เป็นแนวอื่นละพ่นยาฆ่าหญ้าแน่พ่นพ่นยาดูดซึมแน่พุ่นนะครับ หรือว่าน้ำเสาะรองพุ่นนะครับ อ่าลำมันล่มลำมันหยังอันนั้นน่ะตายแน่นอนนะครับบ่เกิดบ่รับประกัน แต่ว่าถ้าปลูกแบบนี้นะครับเฮาแช่ลำมันโดยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ บ่มีตายครับ นี่ครับ อืม เดี๋ยวตอนปลูกเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งครับ ว่าเฮาแช่หลังจากที่เฮาแช่ น้ำยาไปแล้วนะครับน้ำยาเร่งรากไปแล้ว กันเชื้อราไปแล้ว นะครับ อีกสี่ห้ามื้อเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะรีวิวให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งคลิปหน้าครับคลิปหน้า เนาะครับเนาะ นี่ครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยครับพ่อใหญ่กานต์จะได้เฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้เบิ่งครับ เนาะ มี ความคิดดีๆก็มาคอมเมนต์กันครับว่าหาวิธีให้เกษตรกรเฮาพัฒนาไปเรื่อยๆครับเกษตรกรรุ่นใหม่ นะครับ ผู้ที่คิดว่าจะมาอยู่บ้านนะครับหนีจากโควิดมานะครับมาอยู่บ้านอยู่ซองคิดว่าจะมาปลูกมงปลูกมันนะครับ ก็เบิ่งเป็น วิทยากรไว้ก็ดีครับเพราะว่าเบิ่งหลายๆหม่องหลายๆที่ก็ดีครับเพราะว่า ก็นำสิ่งดีๆของเขาน่ะมาปรับปรุงมาประยุกต์ใช้กับของเฮา เนาะครับเนาะบางทีมันก็เหมาะสมกับดินดำดินดากดิน ดินทรายนะครับดินแต่ละดินก็บ่คือกันนะครับสภาพดินนะครับ บางทีเฮาปลูกเฮาแส่ละมันดีปานใดนะครับ ดินมันบ่ดีดินมันบ่สมบูรณ์ก็มีส่วนเด้อครับเด้อหัวเฮ็ดให้มันหัวน้อยนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นก็ การบำรุงดินก็ต้องมีคือกันนะครับอย่างพ่อใหญ่กานต์นี่พ่อใหญ่กานต์ก็ซื้อปุ๋ยรองพื้นซะก่อนครับ ซื้อปุ๋ยรองพื้นเอามาหว่านขี้ไก่อัดเม็ดแน่ขี้ไก่ผงแน่ นะครับพวกมูลสัตว์มูลขี้หมูนี่แห้งดีเลยครับหัวใหญ่ครับ เนาะจังสั้นก็ไอ้ปุ๋ยรองพื้นครับปุ๋ยเคมีง่ายสุดนะครับหว่านเลยนะครับ อ่าดีเบิดล่ะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพดินเฮาว่าปุ๋ยตัวไหนที่มัน เอ่อลงกับดินเฮาได้นะครับเนาะศึกษานำ นะครับ คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ก็ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับเด้อคลิปหน้าเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับผม